ต่อเนื่องโอ้อันนี้เป็นเรื่องที่เมื่อกี้คุณต้นพูดไปตั้งแต่ต้นเรื่องเลย
ครับ
นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนรถเมล์เอกชนครับเป็นรถโดยสารประจำทางไฟฟ้า
ครับ
ในพื้นที่กรุงเทพ
อืม
นำร่องโครงการคาร์บอนเครดิตระหว่างประเทศโอ้โห ครั้งแรกของไทยเลยนะครับ
ครับผม
โครงการนี้นะครับ เป็นการโอนถ่ายคาร์บอนเครดิตที่ได้จากการดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2573 ให้แก่มูลนิธินะครับของสมาพันธ์รัฐสวิสครับโครงการนี้ครับถือว่าเป็นการริเริ่มการเปลี่ยนผ่านจากรถโดยสารสาธารณะที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับเป็นรถโดยสารที่ใช้พลังงานไฟฟ้า แล้วก็คาดว่าจะส่งผลให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเนี่ย100 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อคันต่อปีอันนี้คือถ้าเรายังใช้เป็นรถเชื้อเพลิงนะ
ครับ
โอ้โหแล้วก็จะสร้างมลพิษในเรื่องของPM 2.5 ด้วย
อืม
นะครับแล้วถ้าเราการดำเนินการตรงนี้นะครับเป็นไปตามแผนนะครับระหว่างความตกลงระหว่างราชอาณาจักรไทยแล้วก็ปารีสนะครับ แล้วก็สมาพันธ์รัฐสวิสเนี่ย ตรงนี้จะทำให้มีการลด ก๊าซเรือนกระจกระหว่างประเทศขึ้นแล้วก็ยังเป็นการเปิดโอกาสนะครับให้ภาคส่วนในประเทศไทยนั้นสามารถโอนถ่ายลดการ โอนผลการลดก๊าซเรือนกระจกระหว่างราชอาณาจักรไทยและสมาพันธ์รัฐสวิสช่วยต่อยอดดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้เป็นไปตามแผนนโยบายพลังงานและยุทธศาสตร์พลังงานแห่งชาติแล้วก็รองรับการเปลี่ยนผ่านพลังงานของประเทศด้วยโดยเฉพาะการปรับตัวของเรานี่นะครับเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำแล้วก็การส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าตามนโยบายของไทยซึ่งขับเคลื่อน เข้าสู่การเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยของเอเชียด้วย
ครับ